สวัสดีค่ะวันนี้มาทดลองขับใช่ไหมคะ
ได้ครับ ครับ
เป็นอะไรดีคะชากาแฟน้ำเปล่า
น้ำเปล่าครับ
สักครู่นะคะขออนุญาตเสิร์ฟนะคะ
ครับ
ขออนุญาตนั่งนะคะ รบกวนขอขับขี่ด้วยค่ะ นี่ใบขับขี่ค่ะลูกค้า ของเราจะมีสองเส้นทางนะคะ ในการทดลองขับนะคะ เราจะเลือกเส้นทางที่สั้นที่สุดนะคะ เพราะว่าจะได้ไม่มีปัญหาเรื่องการจราจรติดขัดด้วยค่ะ อันนี้จะเป็นส่วนของเอกสารการทดลองขับนะคะ ทดลองขับเนี่ยจะมีข้อแนะนำนะคะ แล้วก็ข้อตกลงระหว่างการขับขี่รบกวนลูกลูกค้าอ่านก่อนนะคะ แล้วก็รบกวนเซ็น เดี๋ยวแอมจะอธิบายเส้นทางทดลองขับคร่าวๆนะคะ ก็คือเราจะออกตรงไปแล้วก็ยูเทิร์นกลับหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็ turn อีกหนึ่งครั้งแล้วเลี้ยวกลับเข้ามาโชว์รูมค่ะ แล้วเดี๋ยวขออนุญาตไปเตรียมรถก่อนนะคะ ลูกค้า
ได้ครับ
จะนั่งนะคะ
ครับผม
ตัวนี้จะเป็นที่ปรับเบาะหกระดับค่ะ
อ๋อครับ
นี้จะเป็นที่ปรับพวงมาลัยนะคะ ตัวนี้จะเป็นตำแหน่งแตรค่ะ ตัวนี้จะเป็นที่ปัดน้ำฝนนะคะ ตัวนี้จะเป็นปุ่ม Push Start ค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวปรับกระจกมองข้างค่ะ ขออนุญาตไปนั่งด้านนู้นนะคะ
ยินดีครับ
ตัวนี้จะเป็นก้านไฟเลี้ยวนะคะ จะอยู่ตำแหน่งนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นก้าน Cruise Control นะคะ ดันเข้านะคะ เพื่อเริ่มต้นการตั้งค่านะคะ ดันขึ้นนะคะ เพื่อเพิ่มความเร็ว ดันลงเพื่อลดความเร็วนะคะ แล้วก็เซตค่าที่ด้านข้างได้เลยค่ะ เกียร์อยู่ด้านนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ คุณลูกค้า
ครับผม
เป็นด้านเบรกมือไฟฟ้านะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็น auto brake hold นะคะ ใช้ในกรณีรถติด โดยที่ลูกค้าไม่ต้องเหยียบเบรกค้างนะคะ โดยการที่กดปุ่มให้ขึ้นไฟสีแดงค่ะ โดยตำแหน่งเกียร์จะอยู่ที่ตำแหน่ง D นะคะ เวลาไฟเขียวลูกค้าเหยียบคันเร่งไปได้เลยค่ะ รบกวนลูกค้าใช้ความเร็วตามที่กฎหมายกำหนดนะคะ
ครับ
รบกวนรัดเข็มขัดนิรภัยนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มทดลองขับกันแล้วค่ะ
ครับ
เส้นทางทดลองขับนะคะ จะมีสองเส้นทางนะคะ แต่เราจะเลือกเส้นทางที่ใกล้ที่สุดค่ะ เพื่อลดเรื่องการจราจรติดขัดค่ะลูกค้า
ครับ
อันนี้ทางตรงนะคะ ลูกค้าลูกค้าลองเหยียบอัตราเร่งได้เลยค่ะ
ครับ
mg ห้า ของเรานะคะ จะมีระบบช่วยเหลือการขับขี่และระบบความปลอดภัยค่ะ เช่นระบบ เอ บี เอส นะคะ ระบบป้องกันล้อล็อกนะคะ เวลาเบรกล้อจะไม่ล็อกค่ะ ระบบ อี บี ดี นะคะ ระบบกระจายแรงเบรกค่ะ แล้วก็ระบบ บี เอส ดี นะคะ ระบบช่วยเตือนมุมอับสายตาค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวลูกค้ายูเทิร์นด้านหน้าแล้วเลี้ยวเข้าโชว์รูมได้เลยนะคะ
ครับผม
ลูกค้าถอยเข้าจอดนะคะ เวลาถอยจะมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ เพื่อช่วยดูความปลอดภัยของลูกค้านะคะ กรณีมีสิ่งที่อยู่ในมุมที่มองไม่เห็นอาจมีเด็กหรือสัตว์เลี้ยงช่วยให้มีการมองเห็นได้ค่ะ การทดลองขับลูกค้าชอบไหมคะ
อ๋อชอบครับ
ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี เปิดปิดอัตโนมัตินะคะ ลูกค้า ส่วนด้านนี้ค่ะ ฝาท้ายเปิดได้แบบผ่อนแรงนะคะ เบาะพับได้ หกสิบสี่สิบ ค่ะ เดี๋ยวเชิญลูกค้าบนโชว์รูมนะคะ จากการทดลองขับเป็นยังไงบ้างคะคุณลูกค้า
อัตราการเร่งก็โอเคครับดีมากแล้วก็ในส่วนของภายในก็นั่งสบายแล้วก็พื้นที่ก็กว้างนะครับโอเคเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาทำการจองนะครับ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวยังไงแอมไปส่งที่รถนะคะ
ได้ครับ